สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเดิมนะจ๊ะเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะหลังจากที่คุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ โดยที่คุณแบบไม่ได้อะไรและอะไรอย่างเงี้ยดูสิแล้วนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้เลยนะหลังจากที่คุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะโดยที่คุณแบบไม่อะไรแล้วไม่พยายามไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นแหละนะ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้นะคะ เช่นเดิมเป็น Random นะ คลิปโดยรวมพลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ ดูเพื่อเป็นแนวทางและดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะเช็คดวงส่วนตัว คุณ add ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มาเลยนะ T R A I Y A สามหกเก้า นี่นะ ในการตรวจเช็คหรือการดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเรานะ พลังงานดีๆของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ อ่าก่อนอื่นเลยนะ ทำจิตให้นิ่ง ทำใจให้เป็นสมาธิ ปล่อยทุกอย่างให้ชิล ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามอ่าสิ่งที่จักรวาลจะวางให้คุณนะจ๊ะ หลังจากที่คุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้ว และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณดังต่อไปนี้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ พลังงานใบแรกเป็นพลังงานของคุณนะ ไพ่ใบแรกเป็น energy ของคุณอะขอดูหน่อยใบแรกขอดูพลังงานของคนที่ดูคลิปนี้หน่อยนะคะ โอ้โห พลังงานใบแรกมาเลย The Empress พลังงานดีมาก จึงจึงปัวปัง ดีมาก เป็นพลังงานที่สมบูรณ์ เป็นพลังงานของคนที่สมบูรณ์นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไร มีอาชีพอะไร มีฐานะอะไรอยู่ ยังไงอยู่ นั่นหมายถึงว่าหนึ่งน้ำจิตน้ำใจ ความรัก ความใจดี ความเมตตา ความเป็นแม่ นะ ความสมบูรณ์ที่อยู่ในตัวคุณ คุณมีพร้อมเลย เป็นคนมีอำนาจวาสนา มีอำนาจบารมี นะ เป็นคนที่ โอ้ไพ่จักรพรรดินีเนาะไพ่ The Empress เป็นคนที่มีความรักความอบอุ่นนะ ให้กับผู้คนนะ หรือคุณอาจจะอยู่กับคุณแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ อะไรอย่างนี้นะ เออ นะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ เออ perfect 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 เลย เลิศหรูดูดีเลยนะ เออ ไพ่ The Empress ไพ่มหาราณีจักรพรรดินี ไพ่ที่แบบมีอำนาจ มีวาสนา มีบุญ บุญเก่าบารมีเก่าเยอะนะ เป็นคนที่แบบโอ้โห มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะอ่าดูเลยดูเลย <coughs> หลังจากที่คุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอ้โห The Chariot เนี่ย คือความก้าวหน้า เป้าหมาย เส้นชัย โอ้โห คือแน่นอนเป็นสิ่งดีเกิดขึ้นแน่นะ ชีวิตคุณจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ชีวิตคุณจะพุ่งทะยาน ชีวิตคุณจะเติบโตเจริญรุ่งเรืองขึ้น หลังจากที่คุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ตามกฎของธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเก้าถ้วย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ กินดีอยู่ดี พรั่งพร้อม ข่าวดี อิ่มเอม โอ้โห พลังงานดีมาก ใครบูชาพระพิฆเนศ ใครบูชาพระแม่ลักษมี มองเห็นพลังงานตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข เป็นคนที่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่สบายสบาย เป็นช่วงที่ชิลๆ เป็นช่วงที่แบบไม่ได้ตกต่ำไม่ได้อะไรอ่ะ เป็นช่วงที่แบบโอ้โห ทุกอย่างหลายๆคนประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หลายๆคนถึงเป้าหมายแล้ว หลายๆคนบรรลุแล้ว <laughs> ไม่ใช่บรรลุโสดาบันนะ บรรลุเป้าหมาย บรรลุสิ่งที่เอ่อโฟกัสแล้ว บรรลุถึงจุดประสงค์สมใจและสมหวังและอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะมีความสุข มีข่าวดี มีสิ่งดี หลังจากที่คุณปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โห ไพ่พระขึ้นมาเลย ไพ่ The Hierophant ไพ่พระ แต้มบุญดี กุศล คุณงามความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ว่าองค์เทพเทวา นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง หนุนนำ ไพ่พระขึ้นมา เป็นไพ่ของความอยู่ดีมีสุข เป็นไพ่ของความเป็นสิริมงคล เป็นไพ่ของความสุขความเจริญนะ เป็นไพ่คือไพ่พระขึ้นมาต้องเป็นไปในทางบวกทางดีอยู่แล้วนะ เป็นสิ่งดีเกิดขึ้นนะ คือสมหวังนะ หวังอะไรคิดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ย คือคุณจะสมหวัง คุณจะเริ่มมีความสุขขึ้น คุณจะเริ่มแบบเข้าที่เข้าทาง คุณจะเริ่มแบบสุขกายสบายใจอะไรอย่างเนี้ยเนาะเป็นคนที่มีบุญมีบารมีนะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆ หลายๆคนเลยนะ ปฏิบัติกราบไหว้บูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วเป็นคนที่มี เอ่อ เขาเรียกว่าแต้มบุญสูง บุญเก่าสูง บารมีอำนาจวาสนาบารมีสูงนะ เออ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเขาเรียกว่าองค์เทพ องค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ แล้วคุณกำลังแบบได้รับพรนั้นด้วยนะ เป็นเป็นแบบพรที่เป็นข่าวดีอ่ะ มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน หลังจากที่คุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สามไม้ สามไม้ อนาคตที่ดี มีโอกาสขยับขยายเติบโตเจริญก้าวหน้า มีสิ่งดีเกิดขึ้น มีสิ่งดีรออยู่ มีเป้าหมายแห่งความสำเร็จรออยู่นะ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม มีชีวิตที่ดีกว่าเก่า มีความสุข กว่าเก่า มีความสุขกว่าเดิม มีความเพียบพร้อมกว่าเดิมนะ มีความที่แบบชีวิตในวันข้างหน้าที่จะดีขึ้นเรื่อยๆ เออนะ มีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสเติบโต มีโอกาสมีแบบ อะไรต่างๆในสิ่งที่รอคอย มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสสมหวังด้วย ในสิ่งที่โฟกัส ในสิ่งที่ปรารถนานะ เมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะจ๊ะ โอ้โห เก้าเหรียญเนี่ย มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมด้วยเงิน เพียบพร้อมด้วยความสุข เพียบพร้อมด้วยความหรูหรา นะ มีความโชคดีเข้ามา เออ นะ มีความสบาย มีความโชคดี มีความไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องเครียดกังวล อะไรประมาณเนี้ย มีสิ่งดีเกิดขึ้นนะ มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง มีความโชคดีทางด้านการเงินเกิดขึ้นด้วย เนี่ย โอ้โห ในเมื่อแบบ เออ นะ เมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ The Tower โอ้โห มองเห็นว่าบางคนเนี่ยกำลังจะได้อะไรแบบ กระทันหัน จะได้อะไรแบบไม่ทันตั้งตัว จะได้อะไรแบบสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนด้วยนะ แล้วก็มันจะได้อะไรที่เกินคาดอะเกินความตั้งใจของคุณอะนะ อาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็นความสำเร็จ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่แบบไม่คิดเลยว่าจะได้ ไม่คิดเลยว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีอะไรฟลุกๆเกิดขึ้นกับคุณ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบ ไม่ไม่ได้คิดเลยว่าจะได้เยอะขนาดนี้ ไม่ได้คิดเลยว่าจะเกิดขึ้นแบบเออดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบกระทันหันปุบปับฉับพลันแบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะ เมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะหกถ้วย ใครโสดอยู่ใครโสดอยู่นะบอกเลยมีเกณฑ์นะเจอคนรักหรือว่าคนเก่ากลับมาขอคืนดีกลับมางอก็ได้นะหรือเพื่อนเก่าๆอ่าอาจจะมาแบบขอคบเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยได้แฟนเป็นเพื่อนได้เพื่อนเป็นแฟน <laughs> นะได้แฟนได้เพื่อนเก่ากลับมาขอคบเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยพลังงานเก่าๆความสุข การได้รับการดูแลนะการได้รับของขวัญหรือว่าของถูกใจ นะแบบไม่ทันตั้งตัวแบบไม่คาดคิดแบบไม่ได้คาดหวังมาก่อนว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยเออนะมันจะเกิดขึ้นมันจะได้นะมันเซอร์ไพรส์อ่ะมันเซอร์ไพรส์เมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสองถ้วยเนี่ยเรื่องแฟน เรื่องแฟนมาเลยนะหลายๆคนคนเก่ากลับมาขอคืนดีคนเก่ากลับมาง้อนะหลายๆคนเลยนะคนเก่า อ่าอาจจะเป็นคนเก่าในชาติปัจจุบันที่เคยเลิกลากันไปมีโอกาสกลับมาดีลกันมีโอกาสกลับมีโอกาสกลับมาคืนดีกันมีโอกาสที่เขากลับมาง้อกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณนะหรือหลายๆคนจบสิ้นห่างกันไปและกำลังจะได้เจอคู่แท้คู่แท้นี้เป็นคู่แท้ตั้งแต่อดีตชาติที่เคยติดตามกันมาแล้วคู่เนี้ยเป็นคู่ที่ หลายๆคนเคยแต่ก่อนนู้นนะคุณเคยขอพรไว้ด้วยให้เจอคู่แท้ให้เจอคู่อะไรอย่างเงี้ยกำลังจะเจอนะเป็นคู่จริงๆเป็นคู่แท้ที่เป็นคู่ของคุณตั้งแต่อดีตชาติที่ติดตามกันมานะคะ เออไพ่พระขึ้นมาไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนาะ หรือถ้าไม่เจอคู่ คุณจะเจอคนที่ดีกัลยาณมิตรเพื่อนร่วมงานคนรอบตัวที่ กำลังจะหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้กับคุณสิ่งดีๆนะให้กับคุณนะหรือบางคนมีเซอร์ไพรส์เลย นะบางคนคือแบบปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอะคือประมาณว่าเรื่องมีคู่มีแฟนมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีแบบดันมีดันมีคนเข้ามาจีบดันมีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคือคุณปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติไงคุณไม่ได้พยายามไม่ได้เรียกร้องไม่ได้รอคอยไม่ได้สรรหาและปล่อยมันมีอยากมีก็มีไม่อยากมีก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีนะบอกเลยจะมีอ่ะเมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ The Star เนี่ยคนโสดจะได้จริงๆนะเนี่ยคนโสดจะมีคู่จริงๆนะใครที่โสดจะมีคู่นะหรือหลายๆคนเลยที่เคยเลิกลากันไปมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์นะให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะคืนดีกันนะทำไมให้เปอร์เซ็นต์น้อยจังเลยแม่ ก็คือว่าอีกอีกคละคละกันไปก็อาจจะเป็นแบบเลิกเลยแล้วก็มีคนใหม่เข้ามานะมีคนใหม่เข้ามาเพราะมันเป็น Random ไงพลังงานโดยรวมไงเออถ้าใครสงสัยอะไรก็ add ไลน์มาสิจะได้ดูดวงส่วนตัวนะอันนี้ดวงโดยรวมนะอ่ะชื่อเสียงชื่อเสียงนะไพ่ The Star ชื่อเสียง ชื่อเสียงช่วงนี้จะดูดีมีเสน่ห์ช่วงนี้ดูสวยดูสวยดูหล่อดูแต่งเนื้อแต่งตัวดีดูมีระดับดูมีคุณค่าดูแพง ดูมี passion ดูมีความมั่นใจดูมีเสน่ห์นะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนใจดีแล้วเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะหรือเป็นคนที่แบบ หลายๆคนมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีแสงนะเป็นคนเด่นนะเป็นคนเด่นคนดังเป็นคนมีแสงนะคะเออนะแล้วก็หลายๆคนเลยเป็นคนที่แบบมีเซนส์นะมีเซนส์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอพรช่วงนี้ช่วงนี้ถ้าคุณขอพรขอพรช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงด้วยแล้วหลายๆคนช่วงเนี้ยมีโอกาสเด่นดัง นะมีโอกาสเด่นดังมีโอกาสมีคนพูดถึงคุณมีแบบมีคนชอบคุณอ่ะเออนะชอบในทางที่ดีหรือพูดถึงผลงานของคุณอะไรในทางที่ดีนะในช่วงเนี้ยอืม นะช่วงนี้มีคนชอบคุณแน่นอนนะมีคนแบบชอบชอบในรูปแบบแฟนก็ได้หรือชอบในรูปแบบเพื่อนหรือกัลยาณมิตรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะในรูปแบบดีๆนะอ่าความสมหวังความสุข นะไพ่ The Star ชื่อเสียง ความสำเร็จอืมนะเกิดขึ้นเมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกดังต่อไปนี้แปดเหรียญ การเงินการเงินการงานความตั้งใจความสำเร็จความเพียรความขยัน ความไม่หยุดนิ่งความไม่หยุดทำอะไรอย่างเงี้ยนำมาซึ่งความโชคดีทางด้านการเงินคุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้จะส่งเสริมให้คุณมีรายได้มากขึ้นมีความเขาเรียกว่ามีความกินดีอยู่ดีมีความสำเร็จ ได้เงินด้วยนะได้เงินนะได้เงินเก้าเหรียญแปดเหรียญได้เงินนะการเงินดีนะโชคแบบอุดมสมบูรณ์น่ะจากโชคลาภและจากการงานเนี่ยเห็นไหมอ่าเมื่อคุณเมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเก้าดาบ เก้าดาบ แปดเหรียญกับเก้าดาบโอ้โห แปดเหรียญกับเก้าดาบ แล้วก็ The Magician เนี่ย เมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร หรือว่ามีอุปสรรคอะไร หรือว่ามีความวิตกกังวลอะไร ทุกสิ่งอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ เหมือนจักรวาลเขาปูทางเอาไว้ให้คุณแล้ว เหมือนธรรมชาติปูทางเอาไว้ให้คุณแล้วนะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตก ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ต้องรู้สึกคิดเยอะคิดมาก อืมนะ แล้วเป็นคนที่ The Magician เนาะ ปาฏิหาริย์มาแน่นอน สิ่งดี สิ่งที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ สิ่งที่แบบ อัศจรรย์น่ะ <laughs> เออ อัศจรรย์แบบ เออ นะ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ ไพ่ The Magician นะ ไพ่หมอดู ไพ่พ่อหมอแม่หมอนะ ไพ่คนเก่ง ไพ่คนมีวาทศิลป์ ไพ่คนที่ใช้คำพูดเป็น เออ พูดเก่งนะ แล้วก็เป็นไพ่ของคนที่เหมือนมีมนต์น่ะ เหมือนมีมนต์สะกดนะ ใครได้ฟังคุณพูดแล้วแบบ โอ้ นะ หลงไหล นะ ถ้าเป็นหมอดูแม่นมาก ถ้าคุณเป็นหมอดูคุณแม่นมากบอกได้เลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้ ใครเป็นพ่อหมอแม่หมอบ้างนะ แม่นมาก แล้วก็เป็นคนมีชื่อเสียง จะประสบความสำเร็จ อืม ใครทำโซเชียลออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยในช่วงนี้นะ สูงมาก สูงมากเลย อ่า อ่า ดูซิว่า เมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีก หนึ่งดาบแน่นอน ชัดเจน ยืนยัน การันตี รีรัน คุณชนะ คุณได้ คือเหมือนออกมาเน้นนะ หนึ่งดาบอะ เหมือนออกมายืนยัน เหมือนออกมาการันตีว่า มันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ เออ นะ ถ้ามีแฟนครั้งนี้เนี่ย คือเขาจะชัดเจนเลย เขาจะไม่ให้ คลุมเครืออีกแล้ว เขาจะแบบชัดเจนให้สถานะเลย เปิดเผยเลย ฉันเป็นแฟนคุณ อะไรอย่างนี้นะ หรือเขาออกมายืนยันว่าเนี่ย สิ่งที่พูดไป สิ่งที่ทำนายไป สิ่งที่พยากรณ์ไปเนี่ย จะเกิดขึ้นกับคุณจริงนะ ไม่นานนี้หรอกนะ เออ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ อ่ะ เมื่อคุณปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สี่ไม้เนี่ยได้แต่งงาน นะ แล้วก็ราชาดาบ แน่นอน ชัดเจนยืนยัน อืม คนโสดจะมีคนมาแบบให้สถานะนะ มีหลายๆคนได้แต่งงานเลย มีคนมาขอแต่งงาน ไพ่สี่ไม้นะ ความมั่นคง ความสำเร็จ ไพ่การแต่งงาน งานมงคล หรือเรื่องดีสิ่งดีได้นะ คือชีวิตต่อจากนี้มันจะมีความมั่นคง มันจะมีความบริบูรณ์ มันจะมีความครบเซตครบครันน่ะนะ เออ เมื่อปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติแหละ แล้วทุกสิ่งอย่างก็จะดีขึ้น อ่า เรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไป เรื่องที่เครียดกังวลก็จะหมดสิ้นไป อะไรประมาณนี้ ความสุขจะเข้ามาแทนที่ เออ นะ เมื่อปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติอะ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้โชคดีนะ สวัสดีจ้า